OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกคนเนี่ยเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ คงจะไม่สายเกินไปนะครับที่จะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าสวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เนื่องจากมันก็เลยวันที่หนึ่งมาค่อนข้างหลายวันแล้วนะ แต่ถ้าเกิดตามหลักการจริงๆเนี่ยหากเพื่อนๆลองไป search ดูนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยเรายังคงสามารถที่จะอวยพรวันปีใหม่กันได้นะครับ โดยที่ไม่ได้เสียอะไรนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ สวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ แล้วก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขไปตลอดทั้งปีนะ โอเคครับ หลังจากที่อวยพรกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็มาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันนะ เนื้อหาหลักของเราในวันนี้ครับ จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความเดือดของเนื้อเรื่อง Genshin Impact ที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองครับ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เล่นเกม Genshin Impact กันมาอย่างยาวนาน หรืออาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ หรืออาจจะเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ตามเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็คงอาจจะลืมเนื้อหาหลักกันไปจริงๆแล้วนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยตัวของ Traveler หรือนักเดินทางของเราเนี่ยครับมีเป้าหมายการเดินทางคืออะไร ต้องบอกแบบนี้ครับว่าตั้งแต่แรกนะครับภายในเมืองมอนสเตดเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะจำกันได้ใช่ไหมครับก่อนที่จะเข้ามาในเมืองเนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกับไพมอนใช่ไหมว่าโอเคนะเรากำลังออกตามหาน้องสาวของเราอยู่นะครับแต่หลังจากที่เราเดินทางไปเรื่อยๆครับหลังจากผ่านบทที่หนึ่งฉากที่สี่เมื่อตอนที่ตัวของ Traveler เนี่ยพบเจอกับฝาแฝดอีกคนนึงเนี่ยครับตัวของเราเนี่ยค่อนข้างตกใจมากครับที่ฝาแฝดของเราเนี่ยดันไปอยู่กับ Abyss ซะงั้นแถมยังดูท่าจะเป็นคนใหญ่คนโตใน Abyss Order ซะด้วยตัวของฝาแฝดแล้วเนี่ยครับทิ้งท้ายคำพูดประมาณว่าตัวของเขาเนี่ยเคยเดินทางทั่วทั้งทวีปมาแล้วรอบนึงซึ่งถ้าเกิดตัวของเราเนี่ยเดินทางไปจนถึงจุดสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราก็จะรู้ความจริงทั้งหมดเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยตัวเราก็จะสามารถตัดสินใจในเรื่องราวบางอย่างได้นั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับการบอกไกลๆนะครับว่าแฝดของเราเนี่ยบอกกับเราว่าให้เราเนี่ยเดินทางไปถึงจุดสิ้นสุดก่อนแล้วตัวของเราเนี่ยคิดยังไงก็ค่อยมาคุยอีกทีอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นไปครับตัวของเราเนี่ยก็ได้เหตุผลในการเดินทางใหม่ซึ่งนั่นก็คือเป็นการออกเดินทางตามหาอาคอนทั้งเจ็ดคนนะครับว่าอาคอนทั้งเจ็ดคนนั้นเนี่ยมีใครที่มีหน้าตาเหมือนอโนกอสที่เราเจอในตอนแรกไหมเพราะว่าตัวเอกของเราหรือ Traveler นะครับต้องการที่จะถามให้แน่ใจนะครับว่าเฮ้ยอโนกอสทำไมถึงต้องผนึกพวกเราเอาไว้ด้วยหรือทำไมต้องขัดขวางไม่ให้พวกเราเนี่ยเดินทางออกไปด้วยนะก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับดังนั้นนะการเดินทางของเราหรือจุดมุ่งหมายของเราในการเดินทางไปทั่วทั้งเจ็ดประเทศเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราต้องการที่จะรู้ความจริงครับว่าทำไม ตัวของฝาแฝดเราถึงไปเข้าร่วมกับ Abyss Order นั่นเอง โอเคครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของ Traveler เราเนี่ยคืออะไรกันแน่ก็คือการเดินทางตามหาความจริงใช่ไหมครับว่าทำไมฝาแฝดของเราเนี่ยถึงได้ไปอยู่กับ Abyss Order ทีนี้ครับมันก็อยู่ที่ลายทางแล้วครับการดำเนินเรื่องราวของตัวเกมนะครับมันก็ดำเนินมาเรื่อยๆจนตอนนี้ถึงเมืองฟอนเทนแล้วใช่ไหมล่ะต้องบอกแบบนี้ครับว่าในปีที่แล้วนะครับได้มีเนื้อเรื่องแสนสำคัญของเดนสเลฟปรากฏขึ้นครับซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าแผนการของฝาแฝดของเราที่เรียกว่าแผนการการถักทอแห่งโชคชะตานั่นเองครับซึ่งดูเหมือนว่าไอ้เจ้าแผนการการถักทอแห่งโชคชะตาเนี่ยจะมีคนที่มีส่วนร่วมเนี่ยหลายกลุ่มอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวแคนเรียที่ได้สูญเสียประเทศบ้านเกิดเมืองนอนไปแล้วอีกทั้งยังมีตัวตนปริศนาที่เรียกว่า Sinner หรือคนบาปที่ตัวของเดนสเลฟเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักนะครับแล้วก็พอที่จะมีข้อมูลอยู่บ้างแต่ด้วยความที่เดนสเลฟเนี่ยครับต้องไปทำการค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเขาจึงบอกว่าไว้เจอกันครั้งหน้าเนี่ยเขาก็จะมารายงานให้ฟังนะครับว่าไอ้เจ้าตัวของ Sinner หรือคนบาปเนี่ยคืออะไรกันแน่ซึ่งจุดนี้แหละครับที่มันเป็นอะไรที่สำคัญมากเนื่องจากอย่างที่บอกนะครับว่าเราเนี่ยกำลังเดินทางตามหาความจริงนะครับว่าทำไมฝาแฝดของเราถึงไปอยู่กับ Abyss Order แล้วก็เป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ค่อนข้างใหญ่โตใช่ไหมใน Abyss Order นะครับ quest ตรงนี้จึงเป็นอะไรที่สำคัญมากครับเพราะว่าแผนการถักทอแห่งโชคชะตาเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นแผนการที่ฝาแฝดของเราเนี่ยเป็นคนริเริ่มขึ้นมานั่นเองนะดังนั้นครับภายในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยครับตามการคาดการณ์นะครับก็น่าจะมี quest ของเดนสเลฟที่จะมีให้พวกเราเล่นเนี่ยปีละหนึ่งครั้งเข้ามาให้เราเล่นอย่างแน่นอนดังนั้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผมคิดว่า quest เดนสเลฟครับจะเป็นตัวเฉลยให้เราได้รู้นะครับเกี่ยวกับตัว Sinner หรือไม่ก็เป็นแผนการการถักทอแห่งโชคชะตานั่นเองไม่หมดเพียงเท่านั้นครับสิ่งที่มันเดือดมากๆเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องราวของเดนสเลฟครับแต่มันเป็นเรื่องราวการ upscale หรือเป็นการขยายเรื่องราวของ Genshin Impact เนี่ยให้มันยกระดับไปอีกระดับหนึ่งครับคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าตลอดเวลาที่เราเล่น Genshin Impact มาเนี่ยครับเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับว่า Traveler หรือนักเดินทางของเราเนี่ยเดินทางมาจากนอกโลกแต่เราก็ยังไม่เห็นถึงความสำคัญนะครับว่าเอ้ยเดินทางมาจากนอกโลกแล้วไงล่ะเออมันก็ดูเป็นอะไรที่พิเศษแต่ก็ยังดูไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้นใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าอ้างอิงจากเกมรุ่นน้องอย่างเกม Honkai Star Rail นะครับก็มี scaling พลังถึงระดับอวกาศเลยแถมเกมเกมนั้นเนี่ยยังมีเกี่ยวกับเรื่องราวของเทพดาราตัวตนที่มีพลังถึงขั้นแบบว่าบิดเบือนกฎของจักรวาลได้อะไรประมาณนั้นเลยมาเลยดูเวอร์ไปครับพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราเลย scope Genshin กันเอาเองนะโดยรวมถึงตัวผมเองด้วย scope Genshin ว่าเฮ้ยมันเป็นเกมที่มี scope พลังอยู่แค่ประมาณแบบระดับอบตอะไรประมาณนั้นนะครับก็ดูเหมือนกับจะให้ค่า Genshin น้อยไปหน่อยนะแต่ก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเออผมไม่ได้จะให้ค่า Genshin น้อยนะแต่ตามภาพเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็คือสเกลพลัง Genshin เนี่ยค่อนข้างน้อยมากครับแต่ความคิดเหล่านี้ครับถูกตัดไปเลยครับ หลังจากการปรากฏตัวขึ้นของอาจารย์ทาทาเกลียหรืออาจารย์ชายที่มีนามว่าสเกิร์กนั่นเองครับคือสเกิร์กเนี่ยครับเป็นตัวตนที่เรียกได้ว่าพลังเนี่ยครับ beyond แล้วก็ underrate คนในทวีปเทรวอตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากการปรากฏตัวขึ้นของสเกิร์กเนี่ยดูเหมือนว่าตัวของเธอนะครับจะออกมาจากมิติอื่นนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นมิติ Abyss หรือเปล่าหรือว่าภายในเทรวอตเนี่ยมันมีมิติอื่นๆอีกนะครับซึ่งเบาะแสภายในเกมที่ผมยังไม่สามารถฟันธงได้เนี่ยก็มีหลายๆเบาะแสเหมือนกันนะครับที่สามารถอ้างอิงและตีความได้ว่าภายในทวีปเทรวอตนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่มิติสองมิติแต่น่าจะมีหลากหลายมิติอยู่นะครับตรงนี้ก็เลยทำให้เราได้เบาะแสเพิ่มเติมนะครับว่าบางทีเนี่ยเทรวอตอาจจะไม่ได้มีแค่เพียงเท่านี้ครับแล้วการปรากฏตัวของสเกิร์กเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งการยืนยันได้อย่างแน่ชัดครับว่ามันมีพลังที่ beyond มากกว่าในทวีปที่ผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับซึ่งถึงแม้ว่าสเกิร์กเนี่ยจะเป็นตัวตนที่เก่งมากๆก็ตามแต่นะครับแต่มันก็ยังมีตัวตนที่เก่งกว่าเธอครับเรียกได้ว่าเป็นอาจารย์ของสเกิร์กนั่นเองครับที่มีชื่อว่าเซอร์ทาโลกิจากการพูดคุยแบบนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าพวกเขาเหล่านี้ครับเป็นตัวตนที่พวกเราเนี่ยไม่สามารถคาดการพลังได้เลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะเก่งกาจขนาดไหนทำได้แค่เพียงเดาสุ่มเท่านั้นนะนะมันอารมณ์ประมาณเหมือนกับเราไม่สามารถที่จะไปเดาพลังอีมาเนเตอร์หรือไม่สามารถที่จะไปเดาพลังของเทพดาราได้มันอะไรประมาณนั้นเลยครับดังนั้นการที่ Genshin Impact เนี่ยมีการเปิดเผยเนื้อหาแล้วก็เปิดเผยข้อมูลของตัวละครเหล่านี้ออกมาเนี่ยครับมันเลยทำให้เราเนี่ยครับเข้าใจนะครับว่า Genshin Impact เนี่ยกำลังที่จะ up scale ของตัวเองเนี่ยไปอีกระดับหนึ่งแล้วนั่นเองในเรื่องของพลังตัวละครนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากทีนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเดนสเลฟก็ดีหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของตัวละครที่มีพลังอำนาจมหาศาลที่กำลังจะปรากฏขึ้นในอนาคตก็ดีครับมันก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่เชื่อได้ว่าเพื่อนๆที่เล่นเกม Genshin Impact ทุกคนรอคอยครับซึ่งก็คือการปรากฏตัวขึ้นของเมืองที่มีชื่อว่านาร์แลนด์หรือเมืองไฟนั่นเองครับไอ้เจ้าเมืองไฟเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเคยทำข้อมูลไปแล้วนะครับเมื่อประมาณปีสองปีก่อนก็จำตัวเลขแน่ๆไม่ได้นะแต่เดี๋ยวจะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับในตอนนั้นเนี่ยครับก็พยายามที่จะหาข้อมูลทุกแหล่งนะครับแล้วก็เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับโดยเมืองนาร์แลนด์นะครับจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นเมืองแห่งมังกรนะครับเป็นเมืองที่มีมังกรที่ไม่ใช่เหมือนนิวเวเลตนะครับจากข้อมูลที่เราได้รับมาจากนิวเวเลตเนี่ยนิวเวเลตจะบอกว่าไอ้เจ้าเมืองมังกรเนี่ยครับมันเป็นเมืองมังกรที่มีมังกรกลายพันธุ์ไปแล้วนั่นเองนะก็คือเหมือนกับวิเชฟที่กลายพันธุ์นั่นเองไงครับกลายเป็นสายพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่สายพันธุ์ดั้งเดิมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกทั้งเหล่าผู้คนในประเทศของนาร์แลนด์นะครับยังน่าจะใช้ชีวิตกันแบบชนเผ่าอีกด้วยนะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูในอาวุธที่มีชื่อว่า Talking Stick หนึ่งในอาวุธเซตใหม่ของ Battle Pass เนี่ยครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามันมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับช่วงของ สงครามเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนด้วยนะครับ เออ ก็จะเป็นสงครามที่เหล่าชนเผ่าเนี่ยร่วมมือกันต่อกรกับสิ่งที่เรียกว่าขุนเขาสีดำซึ่งก็น่าจะตีความได้ว่า Abyss นั่นเอง โดยถ้าเกิดพูดเกี่ยวกับเนื้อเรื่องซะอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะดูไม่น่าสนใจมากสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับ คือตัวละครที่จะอัพเข้ามาในอนาคตนะครับเราสามารถที่จะพอที่จะสังเกตได้จาก voice line ของตัวละครนะครับว่าเฮ้ยใน voice line ของตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยเขาพูดถึงตัวละครตัวไหนที่เราไม่เคยเห็นหน้าบ้างหรือเปล่านะ ซึ่งก็มีหลากหลายตัวครับไม่ว่าจะเป็นตัวของชิโอริที่ในตอนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือชิโนบุนะครับซึ่งชิโนบุก็ออกมานานแล้วนะซึ่งมันก็ไม่หมดเพียงแค่ใน voice line เท่านั้นครับที่เราสามารถไปสืบเสาะได้ว่าเฮ้ยจะมีตัวละครอะไรเพิ่มเข้ามา เรายังสามารถดูได้จาก Rift Marketing แล้วก็ตัวละครที่ปรากฏตัวออกมาแล้วนั่นเองนะครับหรือไม่ก็ในเนื้อเรื่องก็มีการกล่าวถึงด้วยนะเช่นตัวของเซอร์ทาโรกิเป็นต้นอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเจอในอนาคตนะครับแต่เชื่อได้ว่าสิ่งที่เพื่อนๆรอคอยเนี่ยก็คือเหล่าผู้บริหารนั่นเอง ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเหล่าผู้บริหารใน Genshin Impact เนี่ยเป็นหนึ่งใน Character Design ที่เหล่าผู้คนเนี่ยครับค่อนข้างชื่นชอบอย่างมาก แต่ละตัวเนี่ยมี character ที่ค่อนข้าง unique เป็นของตัวเอง มีนิสัยที่แตกต่างกัน รวมทั้งมีวิธีการของตนเองในเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันไปนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันได้ยังไงเหมือนกันนะเออไม่เข้ากันสุดๆในทางด้านนิสัยเนี่ยเออแต่ก็เป้าหมายอาจจะเหมือนกันก็ได้นะครับตรงส่วนนี้ก็เดี๋ยวต้องไปรอติดตามเพิ่มเติมครับแต่ที่แน่ๆครับตัวละครเหล่านี้ครับเราจะได้เห็นแน่ๆภายในปีนี้นะซึ่งตัวละครผู้บริหารที่จะได้เจอแน่ๆนะครับอันนี้ผมก็เรียกได้ว่า confirm หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ไทม์ไลน์ตามเนื้อเรื่องที่มันควรจะเป็นเนี่ยก็ควรที่จะปรากฏแล้วหนึ่งในนั้นก็คือตัวของ The Knife หรือ Arlecchino ครับตัวละครตัวนี้ครับเราเห็น vision ด้วยนะคือไม่รู้ว่าเป็น vision หรือ delusion เหมือนกันนะครับตรงข้างหลังของเธอนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยตัวละครตัวนี้ผมคาดว่าน่าจะเล่นได้อย่างแน่นอนครับอันนี้ก็เตรียมเพชรรอกันได้เลย อีกหนึ่งตัวก็คือตัวของกัปตันครับ The กัปตันนะครับต้องเรียกได้ว่ากัปตันเนี่ยครับเป็นตัวที่ค่อนข้างฮิตฮอตเหมือนกันนะเพื่อนๆหลายๆคนพูดถึงกันเยอะเพราะว่าก็มีทฤษฎีที่น่าสนใจทฤษฎีหนึ่งนะครับที่คาดการณ์กันเอาไว้ว่าบางทีเนี่ยกัปตันเนี่ยอาจจะเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับส่วนตัวของเจสเตอร์หรือเปเดริโนของเราเนี่ยก็คืออันดับที่ศูนย์ของฟาทุยนะตรงนี้ก็ทฤษฎีนี้ใครแทงข้างไหนนะก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับในใต้คอมเมนต์เลยนะแต่มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะเรามารอลุ้นกันครับว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วกัปตันเนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่งหรือว่าจะเป็นอันดับอื่นๆใน list ของ สิบเอ็ด ฟาทุยนะครับอันนี้ก็ไปเฝ้าติดตามกันได้แต่ที่แน่ๆครับผมก็หวังว่าตัวละครประเภทของ สิบเอ็ด ผู้บริหารเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยผมก็อยากจะให้เล่นได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องไปตามลุ้นกันในอนาคตนะซึ่งคาดว่าในปีนี้แหละครับภายในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราอาจจะได้เห็นเรื่องราวของตัวละครตัวนี้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าตามเนื้อหานะครับตัวของกัปตันเนี่ยตอนนี้กำลังเข้าไปบู๊แหลกอยู่ในเมืองนัทแลนด์เมืองแห่งการสู้รบนั่นเองนะครับพอพูดถึงเด็กกัปตันไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็คงอาจจะลืมไปนะครับเพราะว่าหายกับกัปตันไปแล้วแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสแล้วก็อยากที่จะให้เพื่อนๆเตรียมเงินเตรียมเพชรรอกันไว้ได้เลยเนี่ยก็คือหนึ่งในตัวละครอาคอนตัวถัดไปครับอาคอนตัวถัดไปเนี่ยแน่นอนครับว่า spoil ในเนื้อเรื่องของ quest รอยเท้าเนี่ยเขามีสรรพนามว่าเธอครับดังนั้นเนี่ยพอเป็นเธอแล้วก็เป็นผู้หญิงแน่ๆนะครับไม่ใช่แค่ภาษาไทยด้วยนะเขาใช้ภาษาอังกฤษว่า she ครับ S H E นะ she อ่ะก็คือเธอแน่ๆดังนั้นเนี่ยเทพไฟครับเทพแห่งสงครามของเราเนี่ยจึงน่าจะเป็นผู้หญิงแน่ๆนะครับก็ต้องมารอลุ้น character model กันนะครับว่าเธอเนี่ยจะเป็นฮิเมโกะอย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเออหวังกันเอาไว้หรือเปล่าแต่สำหรับโดยส่วนตัวของผมแล้วนะผมก็ไม่ติดนะครับที่จะไม่เหมือนฮิเมโกะหรือจะเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดเอาถามแบบในความส่วนตัวจริงๆเลยอะส่วนตัวแล้วผมไม่อยากให้เป็นฮิเมโกะครับเพราะว่าฮิเมโกะเนี่ยมันดูเป็นโมเดลที่เก่าเนาะเออใช่เหมือนกับไรเดนอะอยากที่จะให้แบบเปลี่ยนไปเฮ้ยลอง move เป็นอันอื่นไหมอะไรแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดจะมาในมุกของฮิเมโกะเป็นเทพไฟรุ่นแรกแล้วตัวที่เราไปเจอเป็นเทพรุ่นสองอันนี้ก็ไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับก็ซื้อหมดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแม่เป็นเทพแห่งไฟแล้วก็เป็นเทพแห่งสงครามแถมยังเป็นสาวๆอีกใครจะอดใจไหวล่ะถูกไหมล่ะครับเพื่อนๆโอเคแล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวความเดือดที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่พวกเรากำลังอยู่นี่นั่นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่น Genshin Impact เนี่ยจะยังคง enjoy แล้วก็ happy กับคอนเทนต์ในการสำรวจ map ในการติดตามเนื้อเรื่องในการที่จะเล่นคอนเทนต์ต่างๆในเกมนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนจะเล่นกันอย่างสนุกสนานต่อไปกันเรื่อยๆนะครับโอเคครับในวันนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ